ในปัจจุบันความต้องการของผู้บริโภคมีความต้องการผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้าสู่ตลาดตลอดเวลา โดยเฉพาะความต้องการการบริโภคอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักหรือ Plant-based food ซึ่งถือว่าเป็นอาหารดาวรุ่งแห่งอนาคต ผู้ประกอบการด้านอาหารจึงมีความจำเป็นต้องเรียนรู้เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ความต้องการของผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลา สาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ จึงจัดทำหลักสูตรประกาศนียบัตร Non-Degree สำหรับบุคคลทั่วไป และผู้ที่สนใจอาหารพืชทดแทนเนื้อสัตว์ ตลอดจนการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตเห็ดและธัญพืช
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรจักรีเหล็กกล้านะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับ กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของ หลักสูตรประกาศนียบัตรนะครับ หรือ Non Degree นะครับ ในกลุ่มของรายวิชาการผลิตอาหารดาวรุ่งนะครับ เพื่อผู้ประกอบการอาหารนะครับ โดยในชุดวิชานี้นะครับ จะประกอบด้วยสามรายวิชาย่อยคือ หนึ่ง วิชาการผลิตพืชทดแทนเนื้อสัตว์นะครับ วิชาที่สองนะครับเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตเห็ดเศรษฐกิจนะครับ และรายวิชาที่สามก็คือเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตธัญพืชนะครับ โดยส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการปฏิบัติการนะครับ ในรายวิชาการผลิต อาหารจากพืชทดแทนเนื้อสัตว์นะครับ
สำหรับวิทยากรในการปฏิบัติการครั้งนี้คือ ดอกเตอร์วรวัฒน์ ยืนยง ผู้จัดการฝ่ายวิจัยและพัฒนาอาหาร บริษัทมหาชัยฟู้ดจำกัด โดยในภาคทฤษฎีนี้ ผู้เข้าร่วมปฏิบัติการจะได้เรียนรู้เนื้อสัตว์จากพืช หรือ Plant-based Meat เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัตถุดิบหลักของพืชถึงร้อยละเก้าสิบห้า โดยมีการเลียนแบบคุณสมบัติทางกายภาพเหมือนเนื้อสัตว์ มีส่วนประกอบในการขึ้นรูปพืชทดแทนเนื้อสัตว์ ดังนี้ นำส่วนผสมตามสัดส่วนที่ได้ให้ไว้ เริ่มจากรวมส่วนผสมแห้งเข้าด้วยกัน เทลงในเครื่องผสมอาหาร ตามด้วยน้ำเย็นและส่วนผสมของเหลว ตีรวมกันจนได้เนื้อเนียนเด้ง ตามด้วยซุปก้อนรสเห็ด และโคโค่บัตเตอร์ จากนั้นใส่โปรตีนเกษตรที่ปั่นไว้พอหยาบ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ก่อนนำไปขึ้นรูป แช่เย็นให้เซ็ตตัวสักพัก จึงนำไปอบหรือทอดเป็นเนื้อเบอร์เกอร์ได้ค่ะ สำหรับแหล่งโปรตีนที่สำคัญที่สามารถใช้ทดแทนเนื้อสัตว์ได้ เห็ดเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง นอกจากนี้ เห็ดบางชนิดยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร โดยเฉพาะเห็ดเศรษฐกิจที่นิยมเพาะเพื่อจำหน่ายเป็นการค้า เทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตเห็ดเศรษฐกิจ จึงถือว่าเป็นอีกรายวิชาหนึ่งที่น่าสนใจ สำหรับผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ จะสามารถผลิตหัวเชื้อและผลิตก้อนเชื้อเห็ดเศรษฐกิจได้ ตลอดจนประยุกต์ผลิตผลเห็ดสู่การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสู่ท้องตลาด ขั้นตอนแยกเชื้อเห็ดและเลี้ยงเส้นใยเห็ดบนวุ้นอาหาร เริ่มต้นด้วยการนำน้ำที่นำไปต้มกับมันฝรั่ง ใส่น้ำตาลและเติมน้ำให้ครบหนึ่งลิตร และใส่ผงวุ้น นำไปกรอกใส่ขวด นึ่งฆ่าเชื้อ จากนั้นเอียงขวดไว้เพื่อเพิ่มพื้นผิว และสะกิดเนื้อเยื่อจากดอกเห็ดมาวางไว้บนเนื้อวุ้น จากนั้นเนื้อเยื่อเห็ดจะค่อยๆขยายจนสังเกตเห็นใยสีขาวเต็มขวด จึงนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ ส่วนขั้นตอนการทำหัวเชื้อเห็ด เราจะนำข้าวฟ่างแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ไปต้ม ให้สุกและนิ่ม ผึ่งไว้พอแห้ง จากนั้นกรอกเมล็ดข้าวฟ่างใส่ขวดแบนประมาณสองในสาม นำมานึ่งเพื่อฆ่าเชื้อ ตัดชิ้นเนื้อเยื่อบนอาหารวุ้นลงใส่กลางขวด รอจนเส้นใยเจริญเติบโตเต็มขวดจึงนำไปใช้ ขั้นตอนการทำหัวเชื้อเห็ดจากขี้เลื่อย เป็นการทำก้อนเชื้อเห็ดในถุงพลาสติก ซึ่งเหมาะสำหรับเห็ดที่มีนิสัยกินไม้เป็นอาหาร นำขี้เลื่อยและรำตามสัดส่วนมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำน้ำตาลทรายผสมกับน้ำ ค่อยๆเทใส่ลงไปทีละน้อย คลุกเคล้าจนเปียกได้ที่ ถ้าบีบแล้วคลายมือออก ส่วนผสมยังรวมตัวอยู่กันเป็นก้อน แสดงว่าใช้ได้ จากนั้นบรรจุใส่ถุงและเขี่ยเชื้อลงไป ทำการบ่มไว้ สี่สิบห้า วัน เชื้อก็จะเจริญเต็มถุง จึงนำเข้าโรงเรือนและเปิดฝาจุกเพื่อให้เกิดดอกเห็ดค่ะ ธัญพืชถือได้ว่าเป็นอาหารหลักของคนทั่วโลก โดยประเทศไทยเป็นฐานการผลิตธัญพืชที่สำคัญ แต่ด้วยเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม ทำให้ผลผลิตตกต่ำ นอกจากนี้ผลผลิตเกษตรจำนวนมากยังคงสูญเสียไปจากการบริหารจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่ไม่ดีพอ เทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตธัญพืช จึงเป็นศาสตร์ที่เข้ามาแก้ปัญหา รวมไปจนถึงการจัดการผลิตธัญพืชแบบครบวงจร
เราจะทำแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์จากธัญพืชก็คือแครกเกอร์แล้วก็บิสกิตที่มีการเสริม ไฟเบอร์เข้าไปนะครับสำหรับวิทยากรที่ ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้าน การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับแปรรูปธัญพืชแครกเกอร์เวเฟอร์รวมถึงคุกกี้นะครับของบริษัท เค ซี จี จำกัดนะครับซึ่งบริษัทนี้เราจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่คุ้นหน้าคุ้นตาก็คือคุกกี้กล่องแดงนะครับ
การทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจากธัญพืช ขั้นตอนแรก ร่อนแป้งสาลี ผงฟูเข้าด้วยกัน พักไว้ ตีเนยและกลิ่นวานิลาด้วยเครื่องผสมอาหาร จนได้เนื้อเนียนฟูคล้ายวิปครีม จากนั้นเติมไข่ไก่เข้าไปทีละน้อยจนหมด ตีให้เข้ากันด้วยความเร็วปานกลาง ทยอยเติมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง และเกลือลงไป เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จึงนำแป้งที่ร่อนไว้ ทยอยใส่ลงไป ตะล่อมเคล้าให้เข้ากันตามด้วยช็อกโกแลตชิพ จึงนำไปอบด้วยเตาที่มีความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สามสิบ นาที ปฏิบัติการต่อมาคือ แครกเกอร์เนยสดเสริมไฟเบอร์ ขั้นตอนแรก ร่อนแป้งเค้กและผงฟูเข้าด้วยกันไว้ ตีส่วนเนยและกลิ่นวานิลาด้วยเครื่องผสมอาหาร ความเร็วปานกลาง เมื่อได้เนยเนื้อเนียน จึงทยอยเติมน้ำตาลและเกลือลงไป ผสมให้เข้ากันดี เติมแป้งมะพร้าว ตามด้วยแป้งเค้กและผงฟูที่ร่อนพักไว้ ค่อยๆเติมนมสด รสจืด จนแป้งมีลักษณะเป็นโดนุ่ม จึงนำไปรีดให้บางและกดด้วยพิมพ์แครกเกอร์ จากนั้นใช้ส้อมหรือปลายมีด จิ้มให้ชิ้นแครกเกอร์มีรูพุนก่อนนำไปอบ เพียงเท่านี้เราก็มีแครกเกอร์เสริมไฟเบอร์อย่างดี ไว้ทานเพื่อสุขภาพแล้วค่ะ
อันนี้ผลผลิตของเรานะคะแครกเกอร์ที่เราอบเสร็จแล้ว
อุ้ยกรอบ
ก็ค่ะดู
กรอบ
ขนาดมัน รสชาติอร่อยมากค่ะ